เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Vigo คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Vigo ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ สิบสาม องศา ส่วนอุณหภูมิรอบๆนะคะ ที่ตัววัดจับได้ก็คือ สามสิบสี่ องศานะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ไม่เกินเที่ยงวันนะคะ อยู่ประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีถอดคอมออกมา คว่ำถ่ายน้ำมันคอมเติมน้ำมันคอมใหม่แล้วก็เปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่อยู่ด้านข้างแผงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ แล้วก็จะมีกรองแอร์ที่อยู่ภายในรถอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ สิบสาม องศา ส่วนอุณหภูมิรอบๆนะคะ ที่ตัววัดจับนะคะ ก็คือ สามสิบสอง องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สี่สองแปด สี่ห้าสาม นะคะ หรือ สี่แสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรนะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota Vigo นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตัวแผ่นหน้านะคะ
โมโลนา
คอมถ่ายน้ำมันคอมเก่านะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะ ออกนะคะ ออกมานิดหน่อยนะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนตัวชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ หลังจากที่เราถ่ายออกมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือ น้ำมันคอมมีค่อนข้างน้อยเลยนะคะ
โอ้โหถุงมันนี่แหงดีแท้แม่
คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนตัวกรองแอร์ด้วยนะคะ ตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ เราก็จะเขียนเลขใหม่ที่เปลี่ยนแล้วก็วันที่ที่เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเปลี่ยนครั้งต่อไปนะคะ ก็จะได้รู้นะคะว่าเปลี่ยนครั้งล่าสุดไปก็คือเมื่อไหร่นะคะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Toyota Vigo นะคะ หลักๆเลยนะคะก็คือชุดคลัตช์นะคะ ตัวแผ่นหน้านะคะก็คือเริ่มขาดใกล้ขาดแล้วค่ะ แล้วก็จะมีกรองแอร์นะคะ ที่ค่อนข้างอุดตันเลยนะคะ แล้วก็ตัวไส้กรองไดเออร์ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยางโอลิงด้วยนะคะ นี่ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Toyota Vigo นะคะ